สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก ใช่ วันนี้เป็นวันที่หกใช่ไหมเออใช่ ที่อยู่ญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ไก่เที่ยวคนเดียว คือทุกคนวันนี้เป็นวันที่ทุกคนเที่ยวคนเดียว เพราะว่ามันมีที่สิ่งที่ทุกคนอยากทำแล้วก็อยากไปอยู่ นะคะ แล้วคือจุดมุ่งหมายของเรามันคนละที่ไง ก็เลยรู้สึกว่าเออ มันจะเป็นยังไงถ้าสมมติว่าเราอะลองมาเที่ยวคนเดียวดูบ้าง ก็ไม่รู้จะหลงไหม แต่ว่าบอกโอปออยู่ว่าติดโทรศัพท์ไว้ ตลอดตลอดวันนะ เพราะว่า maybe ไก่อาจจะโทรหาฉุกเฉิน maybe อาจจะแบบหลงทาง ซึ่งไก่เคยหลงทางแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็กลับมาได้ แล้วก็อาจจะมีเคสฉุกเฉินก็คือโทรศัพท์ไก่แบตหมด แต่คิดว่าคงไม่หรอก เพราะว่า ทั้งวันที่ผ่านมาแบตมันไม่ มันไม่ใช่หมดหรอก มันเกือบจะหมด แต่ว่ามันก็อยู่มาได้อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ด้วย ก็เลยแบบว่า สุขภาพแบตยังโอเคอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง เออ บ่ายโมงครึ่งที่ญี่ปุ่นโหสายมาก เพิ่งออกมา ปกติเราจะออกกันประมาณสิบโมงเก้าโมงอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า คิดว่าเดี๋ยวคงหาอะไรง่ายๆกินก่อน แล้วก็ ซื้อ one day pass เอาไว้นะคะ แต่ว่าสถานีใกล้บ้านอ่ะ มันไม่มีอ่ะ มันต้องไปที่ สถานีในเมือง ก็เลยตอนนี้เราต้องแบบแตะบัตร ที่เป็นแบบเติมเงินไปก่อน แต่วันนี้เราก็จะลอง เที่ยวฉ่ำตามที่กุ๊กไก่ไหวนะ คือถ้าเทียบทั้งหมดอ่ะ เออพี่บองปอ หรือว่ากรอ่ะ แล้วก็ไก่อ่ะ ไก่จะเป็นคนที่ เอิ่มเดินได้น้อยที่สุด อีกอีกเรื่องนึงคือไก่เป็นโรคหอบ ก็เลยแบบว่าอาจจะวิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เหนื่อยง่ายกว่าทุกคน นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำให้ไก่ วันนี้ดูกันนะคะ คือปกติมาอยู่ที่เนี่ย น่าจะใช้ ระยะทางในการเดินอะที่เช็คคือประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลต่อวัน ถ้าไก่เดินคนเดียวอาจจะ เหลือน้อยลง นะ หรือไม่ก็ไม่ก็อาจจะมากขึ้นก็ได้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเราเป็นสายผักเยอะ ชอบแวะคาเฟ่อะไรเงี้ย นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สถานีที่เราจะขึ้นก็คือจะเป็นนากะโนบุ station แล้วก็ไปลงที่อะไรวะ ดูก่อน มันต้องเปลี่ยนสองสายอ่ะ มันต้องไปอาซากุสะไลน์อันนึง แล้วก็ เราจะไปลงที่ชินจูกุ โกทันดะ station แล้วก็นั่งไปที่ชินจูกุเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเนาะ บ๊ายบาย เป็นคนที่หาทางออกไม่เจอ คนหนึ่ง คือไอ้เหี้ย South East Gate อยู่ที่ไหนวะ ทุกคนออกมาก่อน เราคงเจอเองแหละ ใช่ไหม แล้วคือตอนนี้ก็ยังไม่เจออีตู้ที่จะรับอี one day pass อ่ะ คิดถึงโอปอกับบองมากเลยตอนนี้ ไปก่อน เดี๋ยวก็คงเจอเองแหละเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชินจูกุแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังจะหาตู้รับบัตร one day pass อยู่ แต่ว่าหาไม่เจอเลย หรือเปล่า เอ๊ะ ไมค์มันไม่ติดเหรอ เอ้า เพิ่งรู้ว่าไมค์มันไม่ติด โอเค คิดว่าไมค์คงติดแล้วแหละ เป็นสถานีที่ใหญ่มาก คนเยอะมาก แค่หาทางออกจะขึ้นไปข้างบนก็คือยังทำไม่ได้เลย เราจะไปทางด้านของ ฝั่งตะวันออก ตอนนี้คือ หาทางออกไม่เจอเจอแล้ว เหมือนจะเจอแล้วทุกคน อ๋อมีหลายตู้เลย ต้องมีตู้ให้เรากดบัตรได้สิ โอเค ไม่มี ไปก่อน เดี๋ยวก็คงหาเจอเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ช็อป จี ยู จะไปซื้อเสื้อให้น้อง หาทางออกก่อน โอเค ทางนี้ก็ได้ หาไม่ยากมากเลย ขึ้นไปก่อนเราก็เจอเอง อ๋อ แล้วเราก็จะเดินไป ประมาณ ไม่รู้เท่าไหร่ นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ จี ยู Shop บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในตึกแล้วนะคะ ซึ่งข้างล่างมันจะเป็นแก๊ปหรอ ใช่ แล้วก็ข้างบนมันจะมียูนิโคลแล้วก็ จี ยู มันรวมหลายๆแบรนด์ไว้ด้วยกันอะ เดี๋ยวจะลองเดินดูก่อน เห็นเขาบอกว่า จี ยู กับยูนิโคลที่ ชินจูกุที่เนี่ยมันจะเป็น ตึกที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะเป็นของเยอะกว่าที่อื่น เราก็เลยถ่อมาถึงตรงนี้นะคะ แต่เชื่อไหมว่าเราจะซื้อชุดแค่ชุดเดียว <laughs> ก็งง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอชุดที่มันแบบ ถูกใจเรามากกว่านี้คิดว่าที่นี่น่าจะคงเจอ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นช็อปใหญ่ ก็อาจจะซื้อกลับไปเพิ่ม เดี๋ยวเจอกันในร้านค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่า เราหาเสื้อตัวนั้นที่จะซื้อให้น้องเราไม่ได้นะคะ มันน่าจะหมดไปแล้วเพราะว่าตอนที่ไก่ซื้อมันสามร้อยเก้าสิบเยนก็ประมาณร้อยหนึ่งอะคือมันถูกเราคิดว่าของมันน่าจะหมดแล้วก็เลยได้หมวกมาแทนนะคะ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเยน ซื้อแบบ ใส่เลยก็คือไม่ tax free ใดๆทั้งสิ้นอีดอก นะ มันก็เข้าอยู่นะ ก็คงใส่เลย ยืนเลือกซื้อหมวกตอนนั้นคือหมวกถูกมากแบบห้าร้อยเก้าสิบเยนทุกอันอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกซื้ออาจจะคิดว่าอันนี้น่าจะใส่ได้ในกรุงเทพแบบโอเค ไปหน้าหนาวที่ดอยอินทนนท์ก็ได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปช็อปต่อไปค่ะ คือยูนิโคล บ๊ายบาย สรุปว่าก็คือเจอเสื้อผ้าที่จะซื้อให้น้องแล้วแล้วมันแอบอยู่มุมนึงทีนี้ก็ได้เสื้อมาเพิ่มให้น้องดูว่าอยากได้ตัวไหน ก็เลยได้มาเพิ่มเป็น สามตัว นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะย้ายไปที่ดองกี้ก็คือน่าจะเป็นที่ชิบูย่า อืม ก็จะต้องนั่งสถานีรถไฟไปอีกสองสถานีก็คือจะเป็นโยโยกิ แล้วก็จะเป็นชิบูย่าใช่แล้วเราก็จะไปที่นั่นแล้วก็คิดว่าเราจะหาข้าวกินที่นั่น ยังไงก็ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็คือเดินตามหา ตู้ที่มีแบบ ให้เอา one day ticket ค่ะ one day pass อะเออ ก็คือไม่เจอสักทีก็เลยโทรหาอปอแล้วก็สับสนมากอาริกาโตโกไซมัส ก็เลยมานั่งรอไม่ไหวแล้วปวดเท้าด้วย แล้วก็รู้สึกมึนแล้วก็ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นมา จนตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วก็คือเพิ่งได้กินข้าวมื้อแรกของวัน ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะบ๊ายบาย โอเคเปิดไมค์เรียบร้อยแล้วก็คือว่า ไก่เป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งเป็นไงอยากห้าว ออกมาเองก็คือ หลง สุดเหวี่ยงไปเลยค่ะ สุดท้ายโอปอต้องมาช่วยที่ ชิบูย่า station ตอนนี้กำลังจะกลับบ้าน ซึ่งหลังจากนี้น่าจะกลับถูกแล้วเพราะว่าสถานีมันไม่ได้ใหญ่เหมือนชิบูย่าหรือชินจูกุแล้วอะไรเงี้ย ก็หวังว่าจะปลอดภัย ไว้เจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง